สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมนะครับแล้วก็รับฟังทางช่อง YouTube อาจารย์หมีพาเฮงอยู่ในขณะนี้นะครับผม วันนี้นะครับวันจันทร์ที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับวันนี้เอาแนวทางเอาแนวทางนะครับลาวพัฒนา มาแบ่งปันให้กับสมาชิกเหมือนเดิมนะครับผม ก่อนจะไปรับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องอาจารย์หมีพาเฮงไว้ด้วยนะครับเพื่อ ทุกคนจะได้ไม่พลาดเนาะแนวทางในคลิปต่อๆไปนะครับผม นะ ผลงานนะครับงวดวัน ศุกร์ที่ผ่านมานะครับงวดประจำวันที่สิบหกเนาะวันศุกร์นะครับ ก็เลขในตารางจับวินตารางพารวยแตกนะครับผมแตกศูนย์ห้าเนาะนะครับ อ่ะตามนี้นะครับผมนี่คือ งวดที่ผ่านมายินดีกับสมาชิกที่ติดตามนะครับเอา เลข ในตารางจับวินเนาะ ไป ลงทุนนะครับผม นะครับเลขสามตัวบนนะครับลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาสามตัวบนออกห้าหนึ่งหก นะครับผม ห้าหนึ่งหก ล่างศูนย์ห้า นะครับตามนี้ นะครับผม เสียดายเนาะเกือบแตกสามตัวนะครับไม่มีหนึ่งนะครับจับวินสามตัวเสียดายมากนะครับผม ถ้าออก เอาเจ็ดมาแทนเป็นหนึ่งนี่ปังเลยเนาะทุกคนนะครับ ก็ เข้าศูนย์ห้านะครับเลขในตารางนะครับเลขในตารางจับวินตารางพารวยนะครับเข้าศูนย์ห้า ตัวนี้นะครับ ยินดีด้วยนะครับผม เนาะส่วนตัวที่ อาจารย์จับคู่ให้นะครับไม่มานะครับทุกคนมีแต่ศูนย์หก เนาะนะครับอ่ะอย่างที่ เคยบอกนะครับผมอย่างที่เคยบอกนะครับในเลขในตารางจับวินนี้ให้ทุกคนจับวินได้นะครับผมใครไม่ชอบที่อาจารย์จับคู่ให้ก็ ดูเลขในตารางไปจับคู่กันเองก็ได้นะครับผม หกตัวนี้จับวินนะครับยังไงมันก็ถูกแน่นอนถ้ามันมาสองตัวในหกตัวนี้เนาะทุกคนดีกว่าเราจะไปจับคู่แบบนี้ นะครับ ก็แล้วแต่คนชอบอย่างว่านะครับผม นะฮะจากเลขสูตรที่คำนวณมาได้เลขหกตัวแบบนี้ก็ไปจับคู่กันเอาเองนะครับใครไม่ชอบ ตามที่อาจารย์จับนะครับส่วนมากเขาจะจับวินกันนะครับผมจับวินทั้งหมดหกตัวเลยแตกแน่นอนนะครับจับวินสามตัวก็ เกือบแตกเนาะนะครับพลาดนะครับเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดนะครับผมอ่ะ งวดนี้นะครับตามสูตรที่คำนวณได้นะครับผม ตามสูตรที่คำนวณได้ก็ถือว่า จะปังนะครับจะแตกต่อเนื่องนะครับผมก่อนจะไปดูนะครับ ก็ใครที่ สนใจจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับเข้ากลุ่ม วี ไอ พี อาจารย์หมีพาเฮงก็สามารถกดที่ลิงก์อยู่ใต้คลิปได้นะครับผมลิงก์ปักอยู่ใต้คลิปเพิ่มเป็นเพื่อนแจ้งน้องแอดมินได้เลยนะครับว่าขอเข้ากลุ่ม วี ไอ พี อาจารย์หมีพาเฮงนะครับไปรับแนวทาง ฟรีๆไปเฮงไปปังกันในกลุ่มนะครับผมในกลุ่ม มีทุกแนวทางให้ท่านเลือกนะครับเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆสักบาทนะครับย้ำว่าเข้าฟรี เนาะไม่มีค่าใช้จ่ายไม่ได้สมัครอะไรทั้งสิ้นนะครับผมเข้ากดเข้าลิงก์ไปเลย นะครับกดเข้าที่ลิงก์มันจะเป็นลิงก์หลังบ้านนะครับให้ทุกคนพิมพ์แจ้งน้องแอดมิน นะครับว่าขอเข้ากลุ่มนะครับเดี๋ยวน้องแอดมินจะดึงเข้ากลุ่มนะครับผมอ่ะ นี่คือแนวทางลาวพัฒนา งวดประจำวันจันทร์ที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามนี้ นะครับผมตามนี้เลยนะครับ capture หน้าจอทุกคน นะครับเลขในตารางนะครับผมเลขในตารางจับวินตารางพารวยครับมีเลขแปดเลขเจ็ดเลขสาม เลขห้าเลขเก้าเลขสี่นะครับผมเลขหกตัวนะครับ จับวินเลยนะครับผมจับวินครับทุกคนแล้วก็วันนี้งวดนี้นะครับฟันเจ็ด ตัวเดียวนะครับฟันเจ็ดตัวเดียวครับสายวิ่งสายรูดเอาเจ็ดไปรูดได้เลยนะครับผมส่วนตัวเจาะนะครับตัวเจาะนะครับเจ็ด สาม เจ็ด แปด เก้า ห้า ห้า สี่ เก้า สี่ สาม แปดนะครับผม สามตัวครับสี่ เจ็ด แปด แปด เจ็ด สาม สี่ เจ็ด แปด แปด เจ็ด สามนะครับเน้นสองหางเจ็ด สามกับเจ็ด แปด เน้นสองหางครับเจ็ด สามกับเจ็ด แปดนี่คือลาวพัฒนา งวดประจำวันที่สิบเก้ามิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับทุกคนใครชอบตามไม่ชอบผ่านนะครับตามนี้เลยนะครับผม ทุกสูตรทุกการคำนวณนะครับมีเข้าและก็มีหลุดนะครับให้แฟนคลับสมาชิก เอฟ ซี ทุกคนครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูล นะครับผมชอบค่อยตามไม่ชอบปล่อยผ่าน นะครับอ่ะ capture หน้าจอนะครับ ใครจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ก็อย่างที่บอกนะครับกดที่ลิงก์ปักอยู่ใต้คลิปนี้ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ เพิ่มเป็นเพื่อนนะครับเป็นลิงก์หลังบ้านนะครับผมเพิ่มเป็นเพื่อนเสร็จแล้วให้แจ้งน้องแอดมินหลังบ้านด้วยว่าขอเข้ากลุ่ม นะครับ เดี๋ยวมีจะมีน้องแอดมินดึงเข้ากลุ่มนะครับผม จัดไปเลยนะครับลิงก์ปักอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ หรือใครทำไม่เป็นก็ ไอ ดี ไลน์ นะครับ สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม ห้า สอง ตามนี้เลยนะครับนี่คือ ไอ ดี ไลน์ อยู่ด้านล่างนี้นะครับ ไอ ดี ไลน์ ครับ สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม ห้า สอง นะครับนี่คือ ไอ ดี ไลน์ เนาะอ่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับลาวพัฒนาวันนี้นะครับปังเฮงเฮงปังปังแตกสามตัวเด้อนะครับผมขอให้แตกสามตัวครับงวดนี้นะครับอ่ะเจอกันในคลิปต่อไปครับเฮงเฮงปังปังโชคดีรับทรัพย์เข้ากระเป๋ากันทุกคนสวัสดีครับ